สวัสดีครับ ดูสิครับ น่าสงสารไหม แน่นรถเลยนะ หมูสี่ตัวขนไม่พอแล้วไม่หวัดไม่ไหวเลย ถ้าใครสงสารนะอยากให้เราเปลี่ยนรถไวๆนะ ก็วอนผู้ใจบุญโอนมาคนละแสนสองแสนนะครับ ขอไม่กี่คนหรอก สิบคนก็ได้แล้วรถนะเออก็ว่าจะออกรถตู้เบนซ์สักคันหนึ่ง
เฮ้ย ทำไมต้องเบนซ์ด้วย
อ๋อ คันอื่น เดี๋ยวจะนั่งไม่สบาย ระบมดากเอ้ยระบมตูด
วอนผู้เห็นใจ เห็นใจขบเธอ
เขาจะเห็นใจแล้วเขาจะด่ากูก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ขบนอนไม่สบายเลย
ใช่นอนลำบากดูสิเนี่ย
เนี่ยน้องก็ทับตูดขบขบจะขยับตูดก็ไม่ได้
ใช่ใช่โอ้
ขบปวดตดขบก็ต้องอั้นไว้
ย กูร้องคนเดียวพอแล้วปะ
เอา
มึงจะร้องทำไมด้วยเนี่ย
ไม่ลองแทงตะขบไง
จะเศร้ากันทั้งรถเลยไง พอแล้ว
เอาเอาเหรอเหรอเหรอ
มึงอย่ามาแย่งซีนดิ
หนูสวยไหมคะ
เออ ก็วอนผู้ใจบุญนะครับ คนละแสนสองแสนเองเศษเงินนะ